กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะอ่ะในเบรกที่สามของรายการของเรานะครับก็เป็นข่าวใหญ่นะเมื่อวานข่าวใหญ่มีเยอะเลยนะคะ ข่าวใหญ่ข่าวโตในเมืองไทยมีเยอะมากเลยนะคะทั้งข่าวข่าวช่วงบ่ายข่าวช่วงบ่ายแก่ๆจนข่าวช่วงหัวค่ำนะคะช่วงเช้ามืดก็มาอีกหนึ่งข่าวนะคะล่าสุดนะคะหนึ่งในข่าวใหญ่ที่เราก็ต้องอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะนั่นก็คือศาลนะคะ ศาลอุทธรณ์ใช่ไหมลัน ศาลอุทธรณ์ตัดสินนะคะครูไพบูลย์จำคุกแปดปีไม่รอลงอาญาคำว่าไม่รอลงอาญาหมายความว่า ก็รวบเลยนะคะรวบลงไปใต้ศาลเลยนะคะ ถือว่าเป็นดราม่านะคะมหากาพย์ที่ยาวนานอย่างต่อเนื่องหลายปีกันเลยทีเดียวกับกรณีเอ๋มิรานะคะยื่นฟ้องอดีตสามีคือครูไพบูลย์นะคะฐานพรากผู้เยาว์และกระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีล่าสุดนะคะทางทนายของเอก็ได้โพสต์ข้อความนะคะฝ่าเผยความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีดังกล่าวว่าพ่อแม่เด็กและผู้เยาว์วันนี้คงอุ่นใจขึ้นนะคะความยุติธรรมของกฎหมายไทยที่จะเป็นเกราะป้องกันเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีจากคนที่จ้องจะทำลายอนาคตของเด็กคดีพรากผู้เยาว์มิรานะคะตัดสินแล้ววันนี้นะคะศาลอุทธรณ์แล้วนะคะคุณผู้ชมขาศาลที่สองแล้วนะคะศาลอุทธรณ์สั่งจำคุกนะคะแปดปีไม่รอลงโทษค่ะขณะที่ Facebook ของครูไพบูลย์ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่กลับโพสต์ภาพเจ้าตัวนี้นะคะพร้อมระบุว่าฉันผ่านมาหมดแล้วสุขทุกข์ผิดหวังสมหวังยากจนมีกิน นะคะขอบ อะไรนะขอบคุณความดีที่คุ้มครองเหรอเพราะพรุ่งนี้ทนายจะทำการประกันตัวก็แสดงว่าวันนี้เนี่ยกงยูเมืองไทยใช่ไหมหรือเอชรันเมืองไทยเนี่ยก็ต้องอยู่ข้างล่างศาลไปก่อนเนาะ พักผ่อนยาวอยู่นะคะเขายังไม่ได้พาเข้าเรือนจำนะคะเพราะว่าเขาต้องรอในเรื่องของเอกสารในการประกันตัวเพราะว่าเมื่อวานถามน้องที่เขาเป็นทนายความเขาก็ต้องไปให้ศาลฎีกานะว่าศาลฎีกาจะอนุญาตให้หรือเปล่าในเรื่องของการประกันตัวนะคะในขณะเดียวกันฝั่งทางสาวคนสนิทของครูไพบูลย์อย่างน้องนิวนิวนิวเอลเด้งนะคะก็ได้ออกมาโพสต์คลิปนะคะโมเมนต์สุดหวานเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูไพบูลย์พร้อมแคปชั่นว่าสู้ไปด้วยกันค่ะหนูและก็ทีมงานทุกคนเป็นกำลังใจตรงนี้เสมอ แฮชแท็ก นิวนิวเอลเด้งนั่นเองค่ะคุณผู้ชมขานะคะ ครูไพบูลย์เนี่ยนะคะเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าเขามีข่าวกับเด็กๆเนาะน้องๆหลายคนบางคนก็อายุไม่ถึงนะคะเขาส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าครูไพบูลย์เนี่ย หน้าตาหลังๆเนี่ยหล่อขึ้นนะคะไปออกกำลังกงออกกำลังกายหน้าเหมือนกงยูเมืองไทยนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีแฟนเด็กนะคะแกก็จะมีแฟนโด่งแฟนเด็กนะคะเออนะคะก็เดี๋ยวรอวันนี้เนาะรอวันนี้นะคะว่าจะสามารถที่จะประกันตัวได้หรือไม่นะคะว่าศาลจะเมตตาหรือไม่นะคุณผู้ชมขานะคะ ถ้าไม่ได้ ก็พักผ่อนยาวนะคะพักผ่อนยาวถ้าได้ก็ต้องต่อสู้กันต่อไปในศาลฎีกานะคะก็ต้องมารอดูทีมทนายความของทางคุณครูไพบูลย์หรือกงยูเมืองไทยนะคะ พี่อั๋นภูวนาถได้ตังค์ครบแล้วค่ะนะคะจบดราม่าลูกหนี้จ่ายครบจบทุกกรณีค่ะคุณผู้ชมขานะคะก่อนหน้านี้ออกมาโพสต์เตือนภัยนะคะให้ให้ให้ตัวเองนะคะตั้งใจที่จะไม่ประจานใครสำหรับพิธีกรชื่อดังนะคะอั๋นภูวนาถคุณพลินนะคะด้วยข้อความที่อ่านแล้วก็บอกว่าจี๊ดสุดขีดนะคะมีคนโกงผม อย่างเลวถ้าไม่เคลียร์จะสะกดชื่อทีละตัวอุ้ยกลัวมากอย่างเงี้ยน่ากลัวนะลันสะกดชื่อทีละตัวเลยเหรอพี่อ่านพี่อ่านใจร้ายจังเลยค่ะแสดงว่ายืมไปหลายล้านแน่เลยนะคะชื่อเล่นหรือชื่อจริงก่อนรวมทั้งบริษัทมหาชนด้วยจะเอาชื่อเล่นหรือชื่อจริงก่อนนะคะแฮชแท็กอย่าเลวไม่ได้ประจานแต่เตือนภัยนะคะทำเอาหลายคนเนี่ยนะคะต่างสนอกสนใจสงสัยกันยกใหญ่ว่าใครกันนะนะคะที่เข้ามาขอยืมเงินพี่อั๋นนะคะและบริษัทอะไรนะคะแล้วเรื่องโกงงโกงเงินเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรหลายคนก็ตั้งคำถามมาอย่างเยอะแยะมากมายล่าสุดเหตุการณ์ผ่านไปเพียงไม่กี่วันข้อความเดิมนั้นถูกพาดด้วยข้อความใหม่ว่า จ่ายครบจบทุกกรณีด้วยดีกว่า <laughs> ด้วยดีอย่างสุภาพเรียบร้อยแล้วครับ เรียกว่างานนี้นะคะตัดจบอย่างรวดเร็วนะคะบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นแล้วก็ไม่มีการเปิดเผยชื่อนะคะ <laughs> แต่แต่อีกอีกเคสหนึ่งอะลูกหมีกับลิลลี่เหงียนอันนั้นต้องฟ้องต่อไปนะคะ ฟ้องต่อไปนะคะ ก็พี่อั๋นนะคะก็ใจดีค่ะนะคะสงสัยคงยืมไปหลายล้านนะคะคงยืมไปหลายล้านนะใจดีแกก็เลยให้ยืมแสดงว่าต้องสนิทกับแกด้วยไม่งั้นแกไม่ไม่ลงมาขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าโห่กันลั่นเยอรมันบอกขอเงินคืน โห่กันลั่นเยอรมันมีทั้งคลิปทั้งอะไรใน TikTok เต็มไปหมดเลยนะคะสาเหตุของการโห่ เราก็ต้องเห็นใจนักร้องนะคะอาจจะเป็นยังไงต้องติดตามเกี่ยวกับกรณีลำไยไหทองคำนะคะ on tour เยอรมนีนะคะจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ